ได้ได้อาม่า เดี๋ยวอั๊วจัดให้ ลื้อเนี่ยเอาแต่ของมันๆให้อั๊วกินเมนูปลากระพงฟรุตสลัดนะครับ เพื่อสุขภาพสำหรับมา คลุกแบบบางๆนะครับนะเราจะทอด ให้มันกรอบนอกนุ่มในส่วนผสมของน้ำที่ราดฟรุตสลัดกันนะครับ มีเป็นกระเทียมนะครับทีครับ ปี๊บครับ ใส่น้ำปลาอย่างดีครับ เราจะใช้จากน้ำมะขามเปียกนะใส่พริกขี้หนูสับนะฮะแล้วแต่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวขึ้นไฟกันครับกลิ่นหอมขึ้นมาเราเคี่ยวทุกอย่างให้ละลายนะครับกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกทุกอย่างจะขึ้นมาแบบนี้หมดเลยนะมาดูการจัดจานนะฮะเราเอาปลาที่ทอดแล้วเรียงนะครับ ที่เราเคี่ยวไว้อย่างนี้เลยครับ นี่ แล้วโรยเม็ดมะม่วงครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับปลากระพงฟรุตสลัดอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับอากงอาม่าสำหรับตรุษจีนนี้นะครับเซ็งลี้ห่อห่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ